ขออนุโมทนาบุญ คุณโยมวิกเตอร์เจมส์แมทธิว คุณโยมประภัสสรสุดประเสริฐพร้อมครอบครัว คุณโยมที่อุทิศแด่แม่จิตตินาถเหตานุรักษ์ นาวาโทยศวัฒน์สันศรี คุณโยมจักรสวัสดิ์ปัญญสิริ ที่อุทิศบุญกุศลแด่พ่อประสิทธิ์แม่นิพาปัญญสิริ และคุณโยมจินัทธิยาทาแก้ว คุณโยมสุวินยิ้มเจริญ คุณโยมแพทย์หญิงจุฑามาศพรหมุทัย คุณโยมปภวัฒน์เหตานุรักษ์ ที่รับเป็นเจ้าภาพเลี้ยงเพลวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลูกพระลูกเณรโรงเรียนวัดป่าเเม่จริมโสภิตาราม ขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้ สาธุ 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 ขออำนาจบุญบารมีธรรมทั้งหลาย ขออานิสงส์แห่งการสืบทอดพระศาสนากลางป่ากลางดอย จงประมวลรวมกันให้คุณโยมทั้งหลาย มีตบะเดชะพลวะปัจจัย ปฏิภาณธนสารสมบัติบริวารสมบัติ คิดสิ่งหนึ่งประการใด อันเป็นไปในกุศลแล้ว ขอให้จงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จเทอญ สาธุ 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 ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปาเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังฆปา จันโทปนะระโสยะถามณีโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตะราโยสุขีติขายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติ อายุวันโนสุขังพะลัง